ตอนนี้ไปอาจมาจะขอปรารพเรื่องการปฏิบัติตุหนีบาปคำว่าบาปที่บรรดา่านพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งสมเร็จประสัมาทำเพื่อเจ้าในทรงอินัาว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท่าของความชั่วในเวลาก่อนย่าตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมอง มีกำลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว,ว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถิดด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิดแต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปรนว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการตายแล้วเกิดตัณมีจริง ซึ่งบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้างในดลังสูตรข้อปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้ก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายเปอะไรมาบ้างเดียงนี้ทราบกัอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่ายืนยันตามคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นํามาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกระบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไร่ทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเล่าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญเมื่อมันยศูสูญไปจจกโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอโสนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเล่าร้อนให้แก่ตัวและบคุคคลอื่นถ้าตายแล้วบางเอินที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบางเอินเฉพาะบคุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การละลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพุทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติดั้งเบิมที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างนเถิดเรื่องความเห็นย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อัาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจงหมดสงสัยในเมื่อเราพูดเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะห้านาทีต้องขอภัยบรรดาทในพุทธริ์ัในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดนของความสุขบ้างแดนของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดนของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบก,กับแดนของความสุขเราจะทำอย่างไรกันข้อนี้เขมรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคาแนะนําของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริงอาจะมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านอีกมีกี่ครั้งก็าตามกี่ใชก่กา็ตามขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกาบบาภูมทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลี้ยงลกก็ดีจะไม่มีกระทันทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจํากัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับบท่าน <c oughs> ทั้งหลายถ้าจะมีการเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ ตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์ข้านิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งเกินที่สุดแล้วก็ไม่ลาถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องชา้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกำลังใจกลางๆที่เรียกว่ามีกบรมีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือผมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระหลานข้านิพานถ้ามีกําลังใจเข้มแข็งทําได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สข,ขุมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากําลังใจประเภทนี้เราทําได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระราหัานเข้านิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสังโยน์สังโยชนนี้ถ้าตัดได้สามจะเป็นบสดาบันและสกิทาคามีเพียงแค่เป็นบสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสตักขตรงต้องเกิดอีกเจ็ดชาติ เพียงเท่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัทอบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วเพว่าขอบลาบลาบายภูมิได้แทนสังโยชน์สังทั้งสิบรายการนี่มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสกายติธิสองวิจิกิจฉาสามสิลประตะปรามาท สมข้อนีนที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนระกไ้แน่นอนไม่พบหน้ากันแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายแยติถิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราเื่อเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัยไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดหรือว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเราไม่ได้ร่างกายร่างกายมีในเราความรู้สึกในสก,กาย,ยาติทิอาตมามาตั้งไว้ทนสามระดับก็เพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึก็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ถ้าอารมณ์อพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างากายนี่นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์นละสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของว์ก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีความบสะอาดไม่ไความคำาว่าส,สุขบกกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่งมีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก อันนี้แปนอารมณ์ของพระอนาคาม,มีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นอขอชนบรรดาท่านพระธรริษัทเอาขอปฏิบัติแค่เบื้องต้นยึดอารมณ์ของมัสดาบัญเข้าไว้เราจะเป็นมนโสดาบัญน,นสิสกิทาคามีหรือไม่นั้นไม่สําคัญ อย่าคำหนึ่งถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความประมาทจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาด่ังตายลงไปอาจจะไปอาบายภคุมได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะก,กลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซชื่อเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังตรงความว่าสังโยชน์ิยการก็คือหนึ่งสกายยทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่มศีลปตะปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาศีลวระเพศศีลหัวเต่าคือผูกเข้าผูกออกประเดี๋ยวก็ส่งตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ส่งตัวบ้างสังโยชน์ข้อที่สีญญญ 4, กรรมฉันทะมีความหลงไหลไฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลไฝ่ฝันอยู่ในกามารมณ์สังโยชน์ข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญาตข้อที่เจ็ดขอโทษขอโทษข้อที่หกดูบร,ราคะมีความลหลงไหลฝ่ายฝ,ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปประจานข้อข้อที่เจ็ดสงสัยฝ่ายฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออารูปประจาน ว่าดีเลิศประเสร็จแล้วข้อที่แปดมานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุทจะข้อที่เก้าอุเทจะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดีไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจะจิตใจ,ใจขายความเข้มแข็ง ข้อที่สิบอวิชชาอาวิชชานี้ยังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษย์สโลกเทวโลกลปรรมโลกยังเห็นว่ามนุษย์พรมนโลกเทวโลกธรมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏัรรวมความว่าสัญญทั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เปรตก็ได้สุรกายก็ได้สัตติชัยก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้ส่วนแล้วแต่ความดีหรือความชั่วถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทหรือบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนรสามารถตัดสชงโยต์ได้ทั้งสิบแปการพระพุทธเจ้าทรงเรียกพอพาาระหันเป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุทเทตระหรัน รวมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่ากายเวียนว่ายกายเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเบลสรวยกายเป็นสติฉันกายเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เป็นมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ไปรวมความว่าวันนี้และวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาตโยมพุทธริษัทและเพื่อนเป็นโสสมณเณรเป็นพระนาคาม,มีหรือเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นพระโสดาบันสีธาคาม,มีจะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีธาคาม,มีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกไปอีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เลี้ฉงกนก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหวา่างเทวโลกกับมนุษยโลกเท่านั้นเป็นอนัตตตัดอบัยภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญาโยงพุทธบริษัทก็ดีเพื่อนเบญสุสั้นเองก็ดีอาตมาเองก็ตามสำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังเล่นน้อยยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญตทางสามรายการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติชัานกันก่อนดีกว่าเอายังไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาแต่นพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติพระกรรมฐานการปฏิบัติพระกรรมฐานในหลักสูตรก็มีชาสามก็ดี อวิญญาก็ดีเป็นสมิทายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้านาวิญญาหกหรือสม,มาบัตแปด 8. แต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโยชนสมาในการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอาบายภูมิมนรกเป็นตน้นเราก็มาลองดูมันยากนกไหม ยากก็ไม่ยากมาลองพิจารณากันดูเนื่องสก,กายติถิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขา่่าโสดาบังสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแระบรรดาเพื่อนเบสุสมณเองก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนว่าโสดาบันสุจิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดไปสิบปียี่สปีลืมนึกขึ้ว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือนกันพระภิกษุสามเณรก็เหมืนอนกันอัตมาก,ก็เช่นเดียวกันเราก็พวกกี่หลงขี้เหลือนี้กันตอนนี้ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นพะอาทิตย์วันใหม่หรือไม่ก็ไม่สาบล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้ท่านก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วงสิบสองชั่วโมงของกลางวันเราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายนี่บรรดาเ่็นพทธบริษัท จงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอน,นั่นผิดอ,องค์สมเด็จพระธรรมสามิสทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแก้วกล้าประกอบติกใจงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไร สมมติว่าท่านมีสามีหรือปัญญาและมีบุตรที่ดายอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปถัรรมภ์ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สัก60ปีหรือเจปี80ปีหรือร้อยส0งปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมส่ไว,ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกหลานยังคิดวีกานานเราจะตายไม่เป็นไร ระหว่างนี้ทํากินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบงเอินมาปู๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลาบากหรอือเราเองก็ลาบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจอะาตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลเั้งลูกเั้่อลานตัวจิตกังวลน,นระบับ,บรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายวะตัง าว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัเสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้ให้เกิดขึ้นสําหรับทําทุนทาร้อนเม่เพื่อเรายัางยามป่ยที่ยามแก่ึงเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลายไม่ไม่ลำบากในการจัดการศพแลการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าเราก็หาทรัพย์สมบัติมาตางกำลังที่จะบหาได้ หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมา,าทีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทำความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบายภูมิมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรโร ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาลเต็มพุทธบริษัทธ์ใครก็รักคนทําดีคนพูดดีและคนคิดดีเพการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุนนคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส่กด็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทาของเราพูดการพูดดีคนก็ดีใส่ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลําบากเดือดร้อนจากคาพูดของเรา คนที่คิดดีคนไร้ัตว์ในโลกจะไม่เคยความลำบากยากแค้นเมียตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ,จ้าชื่นอกชื่นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีตมิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอบายภูมิ ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอะหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราชาที่เป็นศิรักษิงกันแลกกันการกระทาก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกนล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์เร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริรศัตว์เรือเพื่อนเพื่อนไปสูดสมมเณรเห็นด้วยไหมว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจอจึนเตือหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าและยิ้มแย้มแจ่มใสก็าหากันทุกคนก็มีแต่ความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องใรทรัพย์สินและส,สิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกัน,กน สงเขราเสนอเคร่งกนะติกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกำลังใจก็ดีมีแนวคิดังความเป็นมิตรเสีย่องกรกันอย่างนี้ธรรมดาท่านพระภิกษุสมณีทั้งหลายญาติโยมบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความดีอันดัดแรกบรรดาแต่าพทุทธศรษั์จะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัญญอดีตสองที่เราเรียกว่าวิจิจิชฉาทำลายวิจิจิช้าให้พ้นจากกำลังใจของเรา คำว่าวิจิจิชน,นี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้า,นะมจนะมจามีจริงแลือไม่จริงถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้านั้นดีไหม คำสอนของพระองค์ดีจริงๆแล้วเปล่านี่สงสยนะัยสงสัยคำสอนน่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพราะอริยสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนักๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มีเพราะไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกมตเทศ ใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึก้นมาว่าโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจธิปาทขท,ท้นไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์ไม่เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชนทําให้สังคมมีความทุกข์มีความ่ร้อน เพราะพระไม่เห็นจะทําทอะไรถ้จาจะบินาบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บิดาบาตแล้วก็บอกบุลบอกบุลบ้างเลียนไร้กันบ้างจีางปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ีไม่สงสัยเลยไม่เชื่อสเสลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญาณข้อที่สองที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิ ขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเปรตเ,เ,เ,เป็นสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่เ้ามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปในรกมีไหมก็ตองต่อว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้จะเป็นเวลาน้อยมีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อย ตายปุ๊บพักในขณะนั้นอาศัยจี่จิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอมลงนรกไปอรันดาท่านพุทธบริษัทลายสำหรับเพื่อนต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้วเครื่องหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำาพดี ชี้บอกหมดเวลา30นาทีแล้วจ้ะอาตมาย็็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี